สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะคุณครูน้ำมนต์
สวัสดีค่ะคุณครูเลนค่ะ อ่า วันนี้นะคะเราจะมาทดลองกิจกรรมอะไรคะคุณครูเลน
หลอดดำน้ำค่ะ
โอ้ยหลอดดำน้ำได้ยังไงคะ
อ๋อ มีอะไรบ้างคะคุณครูน้ำมนต์
อ่า แน่นอนหลอดดำน้ำก็ต้องมีหลอดนะคะเด็กๆนะคะหลอดเขาเรียกหลอดกาแฟใช่ไหมคะ
อ่า นะคะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มี
นะดูดน้ำทั่วไปนะคะ แล้วก็มีคลิปนะคะลวดคลิปเสียบกระดาษนะคะ แล้วก็มี
น้ำ
เหยือกน้ำนะคะ แล้วก็มีน้ำกระมังใส่สำหรับใส่น้ำนะคะ
อ่า
อ่า เราจะทำยังไงคะคุณครูน้ำมนต์
เราจะทำให้หลอดนะคะ เนี่ยค่ะ สามารถลอยในน้ำได้นะคะ
อ่า
โดยที่เราจะตัดตัดหลอดนะคะ
นะคะนะ
อ่าเอาหลอดนะคะ มาตัดเป็นรูปอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาคลิปนะคะ
ลงไป
เอาคลิปใส่สองด้านนะคะทำเป็นรูปตัว
อ่า
A อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็
อ่าเด็กๆก็หาวิธีการทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้หลอดมันลอยอยู่บนน้ำนะคะ
อ่า
ให้หลอดลอยอยู่
เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะค่ะ
ขั้นตอนการตัดหลอดเราอาจจะให้ผู้ปกครองช่วยทำก็ได้นะคะเด็กๆ
ใช่ นะคะ ถ้าเด็กๆมีหลอดสำหรับดูดน้ำนะคะ ก็งอนี้นะคะ ให้มันเหมือนตัว A นะคะ ตัว A เสร็จแล้วเด็กๆก็ตัดนะคะ ให้มันขั้นสั้นเท่ากันก็จะเหมือนตัว A อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ใช้วิธีการก็คือ เอาคลิปเสียบกระดาษนะคะเยนี่นะคะ แล้วก็เอาหลอดใส่เข้าไปนะคะ
สองด้านใช่ไหมคะคุณครูเลน
ใช่ค่ะสองด้านนะคะ เราก็ลองวางดูในน้ำนะคะ ว่าหลอดตัวเนี้ยนะคะ มันจะลอยน้ำได้หรือเปล่านะคะ เด็กๆเหมือนตัว A เลยนะคะ
โอเค
เห็นไหมคะนะ แล้วเราก็ลองปล่อยลงไป ในน้ำคุณครูน้ำมนต์ว่าจะลอยไหมคะ ของคุณครูเหลน
ค่ะ ต้องให้หลอดตั้งเป็นรูปตัว A นะคะ อย่าให้นอนตะแคงอย่างนี้นะคะ
ยังอย่างเงี้ยยังยังไม่ได้นะคะลูกอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ
อ่า
ยังไม่ได้ดำน้ำนะคะ
ได้แล้วค่ะเด็กๆค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะให้หลอดตั้งนะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูหันให้ดูนะคะ
ตั้ง
ตั้งอยู่
นะคะ ตั้งอย่างนี้นะคะ
จะตั้งอยู่ตรงบริเวณที่ใต้
ค่ะดำน้ำเหมือนกับหลอดดำน้ำนะคะ
น้ำดำน้ำนะคะเป็นหลอดดำน้ำ
ของคุณเหลนก็ได้แล้วนะคะคุณครูแมม
อ่าถ้าตั้งเห็นตอนนี้ตั้งนะคะ
นี่นะคะนี่นะคะ ก็ได้แล้วนะคะ
อ๋อได้แล้วค่ะเหมือน
ถ้านอนถ้านอนอย่างนี้ไม่เอานะคะ
ถ้านอนอย่างนี้ยังไม่แสดงว่ายังไม่ได้ดำน้ำนะคะใช่
อ๋อถ้าดำน้ำคือจะต้องตั้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตั้งแล้วอยู่ใต้ผิวน้ำนะคะ
การที่
อ๋อ
ใช่
หลอดตั้งได้อย่างนี้นะคะ ดำน้ำตั้งได้อย่างนี้เกิดขึ้นจากอะไรคะ
ปกตินะคะ ในหลอดมันจะเบาใช่ไหมคะ เพราะว่าในหลอดมีอะไรอยู่นะคะ คุณครูน้ำมนต์
มีอากาศค่ะ
มีอากาศอยู่นะคะ แต่พอเราปล่อยหลอดลงไปในน้ำปุ๊บน้ำมันก็จะเข้าไปแทนที่อากาศอยู่ในหลอดใช่ไหมคะทำให้หลอดมีน้ำหนัก
มีน้ำหนักอยู่
เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เลยทำให้หลอด
แต่ถ้าในข้างใดข้างหนึ่งของหลอดไม่มีน้ำมีแต่อากาศ
ตั้งอยู่ในน้ำได้ มัน ใช่ ใช่มันก็จะตะแคงค่ะ
จะทำให้หลอดตะแคงนะคะเพราะว่าอากาศเบาใช่
ใช่ ค่ะ เหมือนเมื่อกี้เนาะ ใช่ค่ะนะคะ
โอเคค่ะ เด็กๆเป็นไงบ้างคะ สนุกไหมคะ
ค่ะ เด็กๆอย่าลืมวาดแล้วก็บันทึกผลการทดลองมาส่งคุณครูด้วยนะคะ ในห้องไลน์นะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้ คุณครูเหล่งกับคุณครูน้ำมนต์นะคะ
ค่ะ
ก็ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ